ขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ในศูนย์โรคติดต่อเนินสง่าครับ ตามที่ท่านนายอำเภอได้ประชุมเมื่อวานนี้ EOC แล้วเมื่อเช้าที่ท่านก็สรุป ข้อสั่งการในการประชุมศูนย์ EOC นะครับ ประเด็นคือเรื่องการรายงานตัวครับ เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ในที่ประชุมเราเป็นห่วงเรื่องของการสัมผัสผู้ที่มาจากแหล่งต่างๆ เพราะฉะนั้นนายก็เลยให้นโยบายว่า ทำยังไงถึงจะอยู่ระยะห่างได้หรือระบบ distancing นะครับ ก็ทำให้ ผมได้ไปออกแบบเป็นระบบรายงานตัวแบบ Google Form นะครับ เป็นแบบ Google Form ผมก็จะอธิบายการทำนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่เนี่ยนะนี่คือหนังสือรายงานตัวที่เราออกแบบกันตอนนั้นนะครับ ที่เราออกแบบกันตอนนั้น เพราะฉะนั้น ก็เพื่อให้ทุกท่านได้ใช้แบบ distancing แล้วก็ข้อมูลรวดเร็ว ก็จะยกเลิกตัวนี้ครับ จะยกเลิกตัวนี้ที่เป็นหนังสือตัวนี้นะที่ส่งในกลุ่มไลน์เนี่ยขอยกเลิกครับ มาใช้ Google Form Google Form นะครับ ผมจะเอาแปะไว้ในศูนย์นี้นะครับ ผมจะแปะไว้ในศูนย์โรคติดต่อ แล้วผมจะอธิบายวิธีการใช้สั้นๆนะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ถ้าเข้าไปนะครับ มันจะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ลิงก์แบบนี้เขียนว่าแบบรายงานข้อมูลนะครับ ท่านก็กดเข้าไปนะ กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ ทำในมือถือได้ครับ ไม่จำเป็นต้องมีโน้ตบุ๊กหรือ PC หรือคอมพิวเตอร์ครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วจะมาหน้านี้นะครับ กดเติมมาหน้านี้มาหน้านี้นะครับ ในหน้านี้นั้นจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด5 ส่วนนะครับ 5 ส่วน ส่วนแรกคือขอให้ท่านเขียนชื่อตัวเองนะครับ ผู้รายงานเป็นใคร ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นอสมเป็นผู้ช่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นหน้าที่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ ถ้าท่านเป็นผู้รายงานก็พิมพ์เลยนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์นายยงยุทธเนี่ยนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ นายยงยุทธพิมพ์ไปสำหรับท่าน ตำแหน่งหน้าที่ ท่านเป็นกำนันหรือเปล่า เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า เป็นอสมหรือเปล่า หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อบตหรือเป็นเจ้าหน้าที่รพสตก็ใส่ลงไปได้ โทรศัพท์เพิ่มให้ด้วยนะครับ หมู่ที่รายงานก็ใส่หมู่ที่ตำบลอะไรนะครับ ที่อยู่ของท่านนั่นแหละครับตำบลอะไร สมมติตำบลหนองฉิม ก็ใส่ตำบลหนองฉิมไปนะฮะ ใส่ตำบลหนองฉิมไป เสร็จแล้ว ก็จะไปรายงานอยู่ 5 ประเภทนะครับ ว่ารายงานครั้งนี้ 1 ท่านจะรายงานข้อมูลผู้มารายงานตัวเข้าในพื้นที่ ท่านก็กดตรงนี้ หรือ คนที่จะออกจากพื้นที่ที่มารายงานตัวแล้วก็กดตรงเลข 2 หรือ ไปสำรวจข้อมูลร้านค้าผู้ประกอบการที่จำหน่ายอาหารทะเลที่ปอปานให้สำรวจท่านก็กดไปตรงนี้ หรือชาวต่างชาติหรือแรงงานที่อยู่ในพื้นที่ของท่านก็กดเข้าไป และ 5 สำหรับเบาะแสคนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งถ้าท่านรู้ครับคลิกเข้าไปเมื่อคลิกเสร็จมันก็จะไปตามเรื่อยๆหรืออื่นๆที่ท่านอยากรายงานข้อมูลที่ไม่ได้กำหนดไว้ใน 1-5 ก็ท่านก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าเข้าไปในเรื่องรายงานตัวครับกดเข้าไปรายงานตัวจะมีข้อมูลอยู่ประมาณ 4-5 ข้อนะครับ 1 ผู้รายงานตัวชื่ออะไร 2 อายุ 3 เขาอยู่บ้านเลขที่อะไรหมู่ที่อะไรอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรแต่ถ้ามาจาก เขตอื่นนะครับนะก็เขียนหมู่ที่เขาอยู่ตำบลอะไรก็ลงในอื่นๆเขาอยู่อำเภออะไรถ้าไม่ใช่อำเภอเนินสง่าก็ลงอื่นๆจังหวัดอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ข้อต่อไปมารายงานตัวเมื่อวันที่เท่าไหร่ก็ใส่วันที่ไปนะครับใส่ไปได้เบอร์โทรศัพท์สำคัญครับเผื่อเราจะติดต่อเขาเดินทางมาจากไหนซึ่งมีอยู่ทั้งหมด5 ช้อยมาจากตลาดกลางกุ้งไหมหรือมาจากตลาดทะเลไทยหรือมาจากจังหวัดสมุทรสาครหรือมาจากจังหวัดที่พบเชื้อยืนยันท่านก็คลิกไปนะครับคลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมจะอธิบายเท่านี้นะครับ พอท่านตอบเสร็จจนสุดท้ายแล้วนะครับมันจะมีคำว่าส่งนะครับมันจะมีคำว่าส่งท่านก็กดตรงคำว่าส่งครับเมื่อกดคำว่าส่งเสร็จมันก็จะบอกว่ารับคำตอบท่านแล้วเมื่อรับคำตอบท่านแล้วครับเมื่อท่านส่งแล้วระบบผมได้ออกแบบไว้ว่าเพื่อให้ท่านได้รับรู้ว่า ท่านได้คีย์ข้อมูลเข้าแล้วนะครับมันจะมีข้อความตอบเข้ามาอย่างนี้ครับเนี่ยครับมันมีข้อความตอบมาว่า เรียนใครนะครับตำแหน่งอะไรคนที่ลงข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ครับ ศูนย์ EOC ได้รับข้อมูลท่านแล้วของหมู่ที่เท่าไรตำบลอะไรนะครับข้อมูลเรื่องอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือระบบที่บอกว่า ได้รับข้อมูลท่านแล้วครับ ท่านจะลงคนที่2ก็กดตรงนี้ต่อเลยนะครับกดตรงบอกว่าหากต้องการลงข้อมูลเพิ่มเนี่ยครับก็กดตรงนี้เลยลงข้อมูลต่อไปคนที่จะมาระดับ2นะครับ อันนี้อีกระบบหนึ่งมันก็จะไปบอกที่ ของท่านนายอำเภอนะครับมันก็จะไปโชว์ที่ท่านนายอำเภอว่าได้รับข้อมูลแล้วอะไรยังไงนะครับอันนี้คือระบบที่ผมออกแบบไว้เพราะฉะนั้นเพื่อเราลดกระดาษที่เราเคยที่บอกเมื่อวานเนี่ยครับลดกระดาษตัวนี้เราก็ยกเลิกนะครับยกเลิกนะครับตัวนี้เรายกเลิกนะใช้ Google Form นะครับแต่ถ้าท่านไม่สะดวกเลยก็ไม่เป็นไรครับ ท่านก็เขียนใส่กระดาษนะครับตามข้อความนี้นะครับสำหรับ ผู้นำหรืออสมบางท่านไม่สะดวกที่จะใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้มือถือก็พิมพ์กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้รพสต.หรือเจ้าหน้าที่ปกครองได้เลยเช่นกันครับ แล้วพอได้กระดาษท่านก็จะมาคีย์เข้าระบบ Google Form นี้เช่นกันนะครับขอบคุณครับถ้าสงสัยยังไงก็ทิ้งโน้ตทิ้งโพสต์ไว้ที่ไลน์ศูนย์โรคติดต่อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ